สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับwangkham familyครับวันนี้มาทำกับข้าวนะครับ ทานกันตอนเย็นๆนะครับกับสไตล์กับข้าวชาวบ้านเช่านะครับ <laughs> อร่อยอร่อย วันนี้เราจะทำยำนะครับยำรวมมิตรทะเลนะครับ กับเห็ดญี่ปุ่นนะครับอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปชมการวิธีการทำกันเลยครับวัตถุดิบในการทำยำของเรานะครับ มีเห็ดนะครับ มีเห็ดมีแครอทมีกระหล่ำปลีนะครับ ตอนนี้กำลังต้มเห็ดให้สุกนะครับ
หนู
ต้มเห็ดให้สุกก่อนนะครับ บางที่เขาก็ลวกเอานะครับผมต้มเอาเพื่อจะได้สุกดีๆนะครับ มีอะไรบ้างครับวัตถุดิบของสดของเราวันนี้ครับ
มี หอยเชลล์
หอยเชลล์นะครับโอ้โห
ปลาดอลลี่
โอ้โหมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
หมึกบาง บ้างตา หมึกบ้างตา
บางตาสับปะรด
ใช่
โอ้โห
อันนี้หนวดหมึก
หนวดหมึ
อันนี้
กออคโตพัส
กุ้ง
โอ้โหนี่ของสุดยอดเลย
หมดแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆครับดูครับของสดของเราวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปลวกให้สุกก่อนนะครับแล้วก็มาทำยำเนาะนี่ครับเห็ดลวกสุกแล้วนะครับเราก็มีกระชอนนะครับเป็นตะแกรงอย่างดีเลย ในการยกขึ้นมานะครับ ครับสุกเรียบร้อยครับเห็ดลวกแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการลวกผักนะครับ การลวกผัก มันจะต้องอร่อยแน่นอนเลยครับเมนูยำของเราวันนี้ผักของเราลงไปลวกแล้วครับมีกระหล่ำปีมีแครอทใช่ไหม
ใช่
โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อันนี้เราจะลวกไม่นานนะ
เพราะอะไรครับเคล็ดลับทำไม
ใช่ สารจะออกหมด
โอ้สารความอร่อย
ไม่ใช่
สารเคมี
วิตามิน
อ๋อนึกว่าสารเคมีอ๋อเป็นวิตามินนะครับเพื่อนๆเราจะถนอมวิตามินไว้ในผักนะครับ จะลวกพอดีกรอบกรอบกรุบกริบกรุบกริบนะครับเพื่อนๆครับเคล็ดลับความอร่อยครับตอนนี้ผักก็ไปอยู่ด้วยกันกับเห็ดแล้วพรีเซนเตอร์ของเราก็คือน้องพึกนั่นเองนะครับเป็นคนช่วยพ่อ ทำนะครับ
อ่ะลูก
โอเคลูกช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ระวังหล่นนะลูกระวังหล่นนะระวัง
โอเค เลย
หก
โอ้ยควันเต็มหน้าเลย
ครับตอนนี้ทะเลของเราก็สุกเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ ไปผสมกับผักครับ ทำเมนูยำอร่อยๆแล้วนะครับผม สุดยอดเลยครับน่ากินไหมเพื่อนๆพริกนะครับมาด้วยกันนะครับ โขลกพริกนะครับ พริกกับอะไรครับเกลือเนาะ
อืม
เพื่อตอนนี้กำลังจะทำน้ำราดนะครับน้ำยำเราไม่ได้ซื้อมานะครับเราจะทำเองนะครับมีมะนาวเนาะมีน้ำมะนาวมีน้ำอุ่นใช่ไหมครับ ส่วนผสมก็จะมี เกลือมีน้ำปลาเนาะ ใช่ไหม
ใช่น้ำปลาผงนัว
น้ำ ผงนัวแล้วก็น้ำตาลนะขาดไม่ได้น้ำตาล นะครับ อันนี้ก็มืดหน่อยนะครับเนาะพอดีตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเราเห็นพริกนะโขลกใส่กับเกลือนะครับ ครับ ส่วนยำของเรานั้นโอ้โหชามหนึ่งครับกะละมังหนึ่ง เนี่ยตอนนี้ใส่ผักเข้าไปแล้วน่ากินมากๆเลย เป็นสลัดเนาะเขียวๆนี่เนาะ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรผักอะไรก็ไม่รู้
นี่ครับพริกนะครับ เราจะทำ2เซตนะครับเพราะว่าลูกจะกินไม่ได้นะครับถ้าใส่พริกเยอะไป อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่น ใส่น้ำอุ่นลงไปครับ
สองเจ๊ของเพื่อขอพริก1 เม็ดได้ไหม
ขอพริก1 เม็ดเลยลูกได้เลยได้เลย
เพราะหนูกินได้แค่พริก1 เม็ด
<laughs> อีก1 เม็ด โอเคอันนี้ปรุงนะครับ น้ำอุ่นนะครับกับเกลือ
ขอทำหน่อยแม่ขอทำ
น้องพึกใส่อะไรน้องพึกจะใส่
ยังไม่หนูขอทำหน่อย โอ๊ย
เราได้เชฟเล็กเชฟผู้ช่วยเชฟมาแล้วน้องพึกจะใส่อะไรลูก
แม่หนูขอทำ
เอาคนลูกคนคน
คนละแม่
เอาอะไร
อะอะไร
จานหล่นจานหล่น น้องพึกใส่ ใส่พวก
เอาช้อนให้หน่อย
ช้อน โอ๊ย
อ้าวยังไม่กินเลยไอซะแล้ว นี่ผงชูรสนะครับพอแล้วครับไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ
เอาคน
เนี่ยส่วนผสมของเรานะครับ
เอาหนูก็
น้ำตาลล่ะน้ำตาลยังไม่ใส่เลย
ใส่ไปแล้วใส่ใน
งั้นขอ
ใส่แล้ว
น้ำร้อนแล้ว
คนไหนขอคน
เนี่ยใส่น้ำปลาร้านัวนะก็ได้นะจริงๆนะได้หมดเลยนะ
เห็นไหม
อือหือจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้น
นั่นแหละนะครับน้ำปลาร้าปรุงสุกก็ได้นะ
น้ำปลา งั้นหนูขอใส่เอง
อืม
เราสูตรยำอีสานนะครับของเรา
งั้นหนูขอใส่เองขอใส่
นะครับใส่น้ำปลาก็ได้น้ำปลาได้น้องพึ่งใส่
เผ็ดจี๊ดจ๊าดถึงใจมากเลย
โอ้ โหผู้ช่วยเชฟ
ใส่มะนาวแล้วนะ นี่น้ำมะนาว
มะนาวเลยครับน้ำมะนาวมาแล้วลงไป
อืมเอาคนเนาะพอดีไหม
คนก็ลูก น้ำปลาหน่อยน้ำปลาหน่อย
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วใส่อีก เดี๋ยวมันเปรี้ยวเกิน
ไม่ใช่ต้องชิมก่อนถ้าใส่แล้วถ้าเค็มล่ะ อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาดเลย อืม
อะไร อะไร
จืดอยู่แล้ว
ได้แล้ว
เพราะว่า กินน้ำต้มสดเยอะ
อ่า
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เกลือเราอยู่ไหนวะ
ครับตอนนี้เพิ่มเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับให้
อ่า
เกลือดิ
รสชาติมัน
ถึงเวลาราดแล้วนะ
กลมกล่อม
เกลืออะไร
ราดเลยครับเพื่อเป็นการประหยัดอุปกรณ์จานชามนะครับเราก็จะราดทั้งครกเลยนะ
น้องจะกินไหมอ่ะ
ฮะ
ตักออกให้น้องก่อนให้น้องก่อน
น้องจะกินไหม
ไม่หนูไม่กิน
บีบีล่ะ
เฮ้ยต้องกินนะลูกไม่กินได้ยังไงกินกิน
เอาเผ็ดๆนะแม่
ครับเราจะแบ่งให้เด็กๆนะครับเอาเต็มจานไปเลย
ไม่เป็นไรป่ะกินเผ็ดได้ป่ะ
เลยแต่งั้นก็เอาให้
บีกินได้แต่บีอยากกินเอา
อันนี้เอาให้น้องแค่นี้โอเคกินก็โอ้โหราดเลยครับ
กินโรตีกินซีเรียลไปละ
โรตียังไม่ได้กินเลย
น้ำยำทำเองนะครับ
มาหนูมา
มา ขอบคุณ
ให้น้องคนให้น้องคน
ขอคนได้ไหมอ่ะ ขอคนแม่
เชฟพึกคนเชฟพึก
เอา
แม่ขอคนอ้าวอันนี้เอาไว้ทำไง
เบาๆนะเดี๋ยวกระเด็นเข้าตานะ
ทำไมหนูได้ช้อนเล็กอ่ะ
อ๋อก็ช่วยกันคนไงจะได้เสร็จเร็ว
มันคนยากจังอ่ะ
ก็หนูเป็นคนเล็กตัวเล็ก
ๆจะได้เข้าเนื้อเร็วๆมาช่วยกัน
ดูครับ ว้าวน่ากินครับเพื่อนๆยำรสเด็ดของเรา
ยำยำเผ็ดเผ็ดโอ้ยยุงก็พอยุงเนาะ ยุงก็อยากกินด้วย
หน้าฝนหน้าฝนยุงเยอะ
ยุงก็อยากกินด้วย พึกมาแล้วครับ ได้แล้วมั้ง
โอเคแล้วครับ
นี่
ยอดเยี่ยมเลยต้องอร่อยแน่ๆเลย
ปลาหมึกขึ้นมา เสร็จแล้ว
ครับผม ปรากฏว่ายำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ยำแบบชาวหอนะครับชาวบ้านเช่า เป็นไง
จิตจาถึงใจ
จิตใจถึงใจโอเคนะครับผม
พอพึกเก็บสถานที่ลูกเคลียร์สถานที่
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับยำของเรานะครับผมครับเพื่อนๆครับน่ากินไหมครับผม ครับผมสำหรับ การทำอาหารเย็นวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังครับยำอร่อยอร่อยนะครับสูตรวังคำ family นะครับ สูตรอร่อยของเรานะครับมีทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งเห็ดโอ้โหสุดยอดเลย ยังไงก็ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับวังคำ family ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม